ครับ ครับ จุดเริ่มต้นของ บุญมื้อนี้ครับ มาจากไสครับนี่แม่
อ๋อ บุญมื้อนี้
ครับ
คือทีมงานของป้ามาจากกรุงเทพฯ คือเพิ่น พระเจนนี่เพิ่นประสานงานไปหาป้าแม่นบ่ โยมป้าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ประสานหาพ่อกับแม่เพิ่นพร้อม
อ๋อ
ทางนี้ก็โทรศัพท์มาบอกกันว่า เออ โอเค บ่เป็นหยัง เฮ็ดได้ คือเพิ่นว่าอันใดเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ไอ้ครบรอบที่องค์ปฐมเฮาเอามาถวายเพิ่น
ครับ
ครบรอบปีคือวันที่ 9 เดือนพฤศจิกาแม่นบ่
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็เลยตกลงกัน ก็เลยมาคุยกันว่า เออ เฮ็ดก็เฮ็ด อิหยังก็เฮ็ด แต่เฮาก็แฮงหน่อย เออ ก็เลยงานของเฮาก็เลยพากันพิมพ์ซองกับลูกกับครอบครัวของน้องชายกับน้องใภ้ ก็เลยพากันเฮ็ด ก็เลยแจกผู้โน้นแหน่ แจกผู้นี้แหน่เนาะ แจกเขาเจ้าไปนำ ผู้เจ้าสิเฮ็ดสายบุญนำเฮาก็ให้เฮ็ด แล้วแต่กำลังศรัทธาเขาเจ้า เฮาก็บ่ได้บังคับ
ครับ
ค่ะ ก็เลยพากันเฮ็ดกับน้องนี่ มาก็เลยบอกว่า เอื้อยสิบ่เอารถเมือเด้อ เอื้อยขับบ่เก่ง คือหลานนี่ก็ทำงานเลิกงานมาเดิก
ครับ
เออ เฮาก็เลยเหมารถตู้มากับน้อง แต่ว่าน้องใภ้กับน้องชายเพิ่นเอารถส่วนตัวเพิ่นมา
อ๋อ
ป้าบ่ขับมาเลย ก็เลยเหมารถตู้เข้ามา
มาจากจังหวัดใดครับ
มาจากกรุงเทพฯ
มาจากกรุงเทพฯเหรอครับ
ค่ะ แถวคลองเตยค่ะ
คลองเตยเนาะ
จ้ะ
โอ้ มื้อนี้ก็มีทางสายบุญทางลุงพลมาซอยกันเนาะ
จ้ะ ครั้งแรกก็พากันเฮ็ดซองมา ทางนี้เพิ่นก็เลยประสานไปหาผู้ใดก็ล่ะ เพิ่นประสานไปหากัน
ครับ
เฮาก็ดีใจติล่ะบาดนี้ เฮาก็ได้ยินว่าเพิ่นประสานงานทางลุงพลได้ เฮาก็ดีใจ
ครับ
ประสานงานกับลุงพลได้ เฮาก็ดีใจแบบ ดีใจจนแบบน้ำตาเฮาตกข้างในเลยล่ะ เฮาบอกว่า โอ้ สาธุ สาธุเด้อ จนป้ายกมือล่ะ ให้ลุงพลไปให้ได้เด้อ ไปซอยบุญกัน ไปเฮ็ด ไปกำ เพิ่นก็อยากสร้างนั่นสร้างนี่เนาะ แต่เฮาก็งานบ่หลาย เงินเฮาบ่หลาย
อ๋อ